โอ้ยร้อน ร้อน ร้อนจังเลยมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตองทอร์ปิโดนะครับ ก็หลังจากนะครับที่เฟืองแดงเนี่ยได้เข้ามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าบางอาชีพนะครับบางสายการเล่นเนี่ยคือแบบเปลี่ยนชีวิตเลยนะฮะหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวแบบว่าเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมก็ได้ทำการคัดเลือกทั้งหมดเนี่ย เจ็ดอันดับนะครับมาเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เจ็ด อาชีพ เจ็ด รูปแบบการเล่นไหนบ้างที่เก่งขึ้นแล้วก็พลิกเกมกลับมาได้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อ่าเฟืองอันนี้ผมขอยกให้นะครับเฟืองที่ชื่อว่า Shadow in the Light ของ Priest นั่นเองนะครับเฟืองแดงอันนี้เนี่ยสามารถจะ เปลี่ยนเกราะของเป้าหมายให้เป็น Undead ได้นะครับเมื่อใช้ Holy Skill อ่า Holy Damage อะไรต่างๆนี่มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนเกราะนะครับซึ่ง skill ของ Priest เนี่ยมันจะเป็น Magnus นะฮะจูเด็กอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็น skill Holy หมดเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเกราะของเป้าหมายเป็น Undead นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเหมือนกันนะฮะหรือว่า monster ต่างๆนะครับทำให้เขาสามารถ boost damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับก็ที่ผมไป test มานะครับก็ขอบคุณคุณโดนัทมากๆนะครับที่ได้เฟืองนี้แล้วก็ลองมารีวิวให้ดูว่าเอ้ยโอ้โหเฟืองนี้มันดีมากจริงเห็นไหมฮะว่าสามารถโจมตีได้แรงขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเกราะของเป้าหมายถูกเปลี่ยนเป็น Undead นั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับอันดับหกนะครับ อันดับหกเนี่ยก็มีเฟืองแดงของอาชีพ wizard นะที่น่าสนใจอยู่นะครับซึ่งผมขอยกให้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ Element Insight อันนี้เนี่ยเวลาที่เราโจมตีนะครับเป็น damage น้ำลมไฟเนี่ยมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนเกราะของเป้าหมายเหมือนกันนะครับให้เป็นธาตุตรงข้ามอ่ะอย่างเช่นคุณใช้ skill Firebolt ใส่เป้าหมายมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนเกราะของเป้าหมายเป็นธาตุดินนะฮะโอ้โหแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าพอมันเป็นธาตุที่มันแพ้ทางกัน damage มันจะพุ่งกระฉูดขนาดไหนนะฮะเออนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเฟืองที่เรียกว่าพลิกเกมไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันค่อนข้างหายากนะครับก็อันนี้ถ้าหามาได้นี่คือแบบสุดยอดมากนะครับเฟืองนี้นะครับแล้วก็จริงๆอ่ะ มันมีอีกอันนึงที่เพื่อนผมเนี่ยเอามาให้โชว์ก็คืออันนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะฮะ คือมันสามารถที่จะลด cooldown ของ Meteor ได้ถึงสองวิเลย มันทำให้ ใช้ skill Meteor ได้แบบ แทบจะไม่มี cooldown เลยอ่ะเดี๋ยวโชว์คลิปให้ดูนิดนึงนะฮะ อ่ะสังเกตที่ตรง cooldown ตรงนี้ดีๆนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ปึ๊บ เนี่ยฮะ โอ้โห คือแบบว่าพอมัน combo กับกวางแล้วมันก็สามารถที่จะ ไม่มี cooldown ได้เลยอะนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเฟืองที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Wizard นั่นเอง ต่อมานะครับอันดับ ห้า อันนี้ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูให้ แต่ว่ามันเป็นเฟืองของ Monk ปาบอลนั่นเองนะครับ เฟืองอันนี้เนี่ยมันคือ Throw Spirit นะครับ มันสามารถที่จะปาบอลนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ใช้บอลไปเลยนะครับ คือ Monk เนี่ย ยิ่งมีบอลเนี่ยมันก็ ยิ่งทำ damage ได้แรงแล้วก็ถ้าต้องมานั่งเรียกบอลใหม่หรือบอลหมดอะไรอย่างนี้ หรือว่ารอบอลมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเสียเวลาใช่ไหมฮะ การมีบอลนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยน Monk ปาบอลเนี่ยให้แบบว่าเก่งขึ้นมาแบบถนัดตาเลยนะครับปารัวๆเลยปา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 นะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะฮะที่จะไม่ต้องเสียลูกบอลไปนะทำให้แบบว่า damage เนี่ยมันต่อเนื่องแล้วก็ ดี พี เอส สูงขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับ นะต่อมานะครับก็เป็น Bio นั่นเองนะครับหรือว่าเอ่อ Genetic ที่หลายๆคนเรียกกันนั่นเองนะฮะ คือนะครับ เขามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปา double นะฮะ คือปกติปาเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วคุณนึกออกไหมแบบว่าปัจจุบันนี้คือแบบอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่แบบว่าล่าบอสได้ รุนแรงมากนะครับ ทั้งเคลือบธาตุได้ แล้วก็ชนแก้วก็ได้ด้วยนะครับ แถมถ้ามีเฟืองแดงอันนี้นะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ damage คูณสองปา double เลยแล้วยังไม่พอนะฮะ ไกลอีกหนึ่งช่องอีกนะระยะก็จะไกลเพิ่มมาขึ้นบวกหนึ่งอีกนั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า เป็นเฟืองที่ จากยิ่งแบบนะเก่งอยู่แล้วก็ทำให้เก่งกว่าเดิมเข้าไปอีกนั่นเองนะครับสำหรับไบโอนั่นเองนะ ต่อมานะครับอาชีพนะครับที่เฟืองพลิกเกมอีกอันหนึ่งก็คืออาชีพเสกนั่นเองนะครับคือตอนนี้ยังไม่เข้าแต่ว่าผมก็ขออนุญาตจัดอันดับให้เป็นอันดับสามเลยนะครับสำหรับเฟือง Triple Bolt นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ย สายเวทมันจะมี skill bolt เนอะไหม Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสกเนี่ยมันจะมี passive ที่เป็น Double Casting คือมีโอกาสได้ Bolt เนี่ยสองชุดด้วยกันนะฮะ และเฟืองอันนี้นะครับเขาเรียกว่า Triple Bolt นั่นเองนะฮะเฟือง Triple Bolt นี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้เวลามันติดนะการไล่ Bolt Double เนี่ย แทนที่มันจะออกสองมันออกเป็นสามชุดเลยนะครับ Bolt สามชุดเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห จุกๆเลยทีเดียวอ่ะก็เลยมีตัวอย่างมาให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะ รออาชีพนี้อยู่เหมือนกันนะฮะโป๊วาบโป๊วาบโอ้โหนี่ one hit เล one hit เรดิกได้เลยนะฮะ ปูโอ้โหไงฮะ รุนแรงมากทีเดียวนะฮะ เอออ่ะหอมปากหอมคอนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็อันดับสองนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากพาลาดินของเรานั่นเองนะครับก็นะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าทั้งอึดถึกทนแล้วก็ทั้งตีแรงนะครับอ่ะแน่นอนนะครับเฟืองของเขาเองเนี่ยก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับก็จะมีเฟืองที่ชื่อว่า Final อยู่อันหนึ่งนะครับเฟืองนี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดเขาเหลือน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว Def แล้วก็ M Def เขาจะน้อยลงก็จริง แต่เขาจะทำ damage นะครับใส่ monster ได้แรงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่คนเนี่ยได้ถึงเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคือปกติ cri สมมุติว่า เขาอาจจะ cri สักดอกละประมาณสัก อ่าแสนหนึ่งกลายเป็นแสนสามเลยอ่ะแรงขึ้นแบบนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วไม่พอนะฮะ Endure ได้อีกสิบวิ นะฮะเป็นยังไงฮะ พลิกเกมเลยคือจะตายแล้วเลือดน้อยแล้วใกล้จะตายแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติด rune นี้ขึ้นมาติดเฟืองอันนี้ขึ้นมานะฮะปาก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 สุดท้ายเป็นไงฮะ เราตายเองนั่นเองนะฮะก็ขอยกให้เฟือง Final อันนี้ของพาราเนี่ยเป็นอันดับสองไปเลยนะฮะ เอาละครับส่วนอันดับหนึ่งนะฮะต้องต้องมีเพลงขึ้นมาแบบตื่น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 อะไรอย่างเงี้ยไหมอ่ะอันดับหนึ่งนะครับเฟืองแดงที่เรียกได้ว่า โกงมากนะฮะแล้วก็เปลี่ยนนะฮะจากที่เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยเก่งนะกลายเป็นแบบว่าเก่งมากนะครับก็คือ Assassin สาย Grimtooth นั่นเองนะฮะ Assassin สาย Grimtooth เนี่ยเขาจะมีเฟืองแดงอยู่เฟืองหนึ่งชื่อว่า Phantom Dance นะครับ Phantom Dance เนี่ยคือเมื่อเขาหายตัวและใช้ skill Grimtooth ตัวเขาจะไม่โผล่ขึ้นมานะฮะ ตัวเขาจะไม่โผล่ขึ้นมาเลยแปลว่าเราจะหาตัวเขาแทบจะไม่เจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Guild War หรือใน สามสาม นะฮะหรือว่าใน Guild League อะไรก็ตามพวกนี้ หายากมากถ้าเราไม่ขุด นะแล้วขุดระยะมันไม่ได้ไกลมากนะท่านผู้ชมนะ Grimtooth มันไกลมากนะเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะหาตัวเขาเนี่ย ยากมากนะก็อาจจะต้องดูเขาเรียกว่าอะไรทิศทางของ skill นะเอฟเฟกที่มันมาเนี่ย มันมาทางไหนอะไรเงี้ยหรือเปล่าแล้วก็อาจจะสุ่มๆโจมตีไปเนาะหรืออาจจะวิ่งไปขุดทางนั้นอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะช่วยได้นะครับมีงานหนึ่งก็ที่ผมคิดออกคือแบบการ์ดมายานะที่มันแบบว่ามันจะเห็นตัวที่ล่องหนแต่ระยะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ระหว่างระยะ Grimtooth กับระยะของการ์ดมายาเนี่ยจะไกลกว่ากันนะฮะแต่ก็ ก็ยากอยู่ดีคนที่จะมีการ์ดมายาท่านผู้ชมนะฮะเอาล่ะทีนี้ ก็ นอกจาก Phantom Dance เนี่ยก็มีเฟืองแดงอีกอันหนึ่งนะที่เป็น Grimtooth Boots เนี่ย boost damage ของ Grimtooth ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ก็ถือว่าโอ้โห combo กันนะฮะเรียกได้ว่า แอส Grimtooth เนี่ยแผนนี้เกิดเลยนะครับแต่อาจจะต้องแบบนะเป็นคนที่มีงบสักนิดหนึ่งนะครับสามารถที่จะหาเฟืองแดงเนี่ยมาใส่ได้นะแต่คือถ้าใส่ได้คือแบบโอ้โหมันเก่งมากจริงนะครับเวอร์ชันนี้นะฮะ อ่ะให้ดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้คือเขามุดดินอยู่นะฮะแล้วคุณดูระยะนะฮะ คุณดูระยะของ ยูไซนะครับ แล้วดูเขาโจมตีนะฮะ นี่ฮะเขาอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมฮะ แล้วเขาโจมตีดูฮะ ปืบนะฮะโผล่ไหมฮะ ไม่โผล่ครับระยะมันไกลมากนะฮะมันไกลมากจริงๆดูดิปืบปืบก็ยังไม่โผล่อะ จนอีกฝั่งหนึ่งตายแล้วอ่ะดูดิ คือแบบแล้วจะหายังไงอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับ แอดนะฮะสายกิมทูนั่นเองนะครับถ้ามีเฟืองแดงนี่คือบอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่เก่งและก็หาตัวโคตรยากเลยนะฮะเอาละครับก็รีวิวเพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ